สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Money Delivery ค่ะ วันนี้ค่ำคืนวันพุธที่ 29 มิถุนายนค่ะ อยู่กับคุณอาทิตย์ประดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
เหลือพรุ่งนี้อีกวันเดียวนะคะ ก็จะปิดในช่วงครึ่งปีแรกเรียบร้อยแล้วนะคะดังนั้นต้องมาประเมินกันสักหน่อยแล้วค่ะว่าครึ่งปีแรกนี้นะคะ
ค่ะ
ทิศทางเศรษฐกิจแต่ละประเทศนั้นเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรและมุมมองนะคะ ต่อการปรับเป้า ไม่ว่าจะเป็นทิศทางของเศรษฐกิจเองก็ดีเงินเฟ้อเองก็ดีนะคะ ซึ่งมันจะไปส่งผลต่อแนวโน้มของการปรับดัชนี ทั้งตลาดหุ้นไทยทั้งตลาดหุ้นต่างประเทศด้วยนะคะ ว่าในแต่ละประเทศนั้นยังคงมีความน่าสนใจในการลงทุนหรือไม่ วันนี้ก็เลยหยิบยกมาฝากการหลากหลายประเทศเลยทีเดียวค่ะ
ต้องบอกว่าตอนนี้หลากหลายประเทศเริ่มมีการปรับประมาณการเศรษฐกิจลงแล้วนะคะ หลังจากที่ล่าสุดดูเหมือนว่าสหรัฐนั้นอาจจะต้องเผชิญกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยกันด้วยนะคะ
ค่ะ
เลยเป็นแรงกดดันในเรื่องของการลงทุนกันด้วยค่ะ วันนี้หุ้นไทยก็ยังคงมีการปรับตัวย่อลงไปนะคะ 1,580 จุดโดยประมาณที่ปิดกันไป และในขณะเดียวกันมูลค่าการซื้อขายก็ยังคงเบาบางค่ะ ต่างชาติยังคงซื้อเข้ามาอยู่นะคะ แต่อยู่ในหลักสักประมาณ 200 กว่าล้านเท่านั้น
นะคะช่วงนี้ก็อาจจะมีความผันผวนเล็กน้อยนะคะกับทิศทางของอัตราแลกเปลี่ยนเดี๋ยวอ่อนค่าเดี๋ยวสลับมาแข็งค่าบ้างนะคะแต่ก็ยังอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนค่า 34 บาทถึง 35 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐนะคะทีนี้เรามาดูบ้างค่ะเรื่องราวของภาวะเศรษฐกิจถดถอยนี่ต้องยกให้ประเทศผู้นำหลักนะคะอย่างทางด้านของสหรัฐอเมริกาค่ะซึ่งถ้าหากว่าประเทศเศรษฐกิจขนาดใหญ่เกิดภาวะถดถอยแน่นอนว่ามันก็จะส่งผลกระทบนะคะต่อการเชื่อมโยงไปยังประเทศอื่นๆซึ่งณปัจจุบันนี้เนี่ยเราคงจะได้เห็นนะคะว่ามีการประเมินแล้วก็ประมาณการหลายรอบวันนี้เนี่ยจะเป็นรอบสุดท้ายนะคะสำหรับการประเมิน
ค่ะ
GDP ของสหรัฐอเมริกาแต่สิ่งที่เขาคาดการณ์กันต่อเนื่องไปก็คือว่าในไตรมาสที่ 2 ก็คือสิ้นสุดไตรมาสนี้แล้วจะมีการเปิดเผยในเดือนหน้าเนี่ยนะคะแนวโน้มเศรษฐกิจสหรัฐนั้นเป็นอย่างไรซึ่งมุมมองที่แตกต่างกันนั้นก็ออกมาระบุว่าเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาชะลอตัวอย่างแน่นอนแล้วค่ะและน่าจะเกิดภาวะถดถอยนะคะหนึ่งในผู้ที่ออกมาประเมินในช่วงนี้นั่นก็คือนางเคธี วูดนะคะเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านนะคะที่อยู่ในแวดวงการลงทุนคุ้นชื่อนี้เป็นอย่างดีเขามีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของหุ้นเทสลาเคยพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของราคาบิตคอยน์นะคะแต่ดูเหมือนว่าเธอค่อนข้างจะคาดการณ์ผิดและเธอก็ออกมายอมรับเองด้วยนะคะว่าณปัจจุบันนี้เธอก็คาดการณ์เกี่ยวกับทิศทางเศรษฐกิจสหรัฐผิดไปเหมือนกันค่ะโดยมีการให้สัมภาษณ์นะคะในมุมมองของ CEO บริษัท ARK Investment Management นะคะผ่านสื่อของ CNBC ระบุบอกว่าตอนนี้เศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาเข้าสู่ภาวะถดถอยแล้วยอมรับเลยว่าที่ผ่านมาเนี่ยเธอประเมินความยืดเยื้อของวิกฤตเงินเฟ้อต่ำเกินไปณปัจจุบันนี้เราจะได้เห็นว่าปัญหาสต็อกสินค้าคงคลังที่เพิ่มขึ้นมันมากนะคะแล้วก็ใหญ่อย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อนตลอดชีวิตการทำงาน 45 ปีที่ผ่านมาส่วนเงินเฟ้อที่พุ่งขึ้นรุนแรงกว่าที่เราคาดการไว้ก่อนหน้านี้ก็เกิดขึ้นจากภาวะชะงักงานของห่วงโซ่อุปทานและความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์นะคะในขณะเดียวกัน สิ่งหนึ่งที่เธอออกมายอมรับบอกว่าเธอประเมินผิดพลาดไป นั่นก็คือเรื่องของเงินเฟ้อนะคะที่พุ่งขึ้นอย่างฉุดไม่อยู่ ส่วนปัญหาห่วงโซ่อุปทานแทบไม่น่าเชื่อว่าตอนนี้ยืดเยื้อยาวนานกว่า 2 ปีแล้ว และแน่นอนว่าการที่รัสเซียใช้กำลังทหารรุกรานยูเครนก็ก่อให้เกิดปัญหาตามมาอย่างที่คาดไม่ถึงแล้วค่ะบรรดาผู้บริโภคตอนนี้รับรู้ได้ถึงราคาสินค้าที่ปรับตัวสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว สะท้อนให้เห็นได้จากอะไร เมื่อวานนี้มีการเปิดเผยดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคในเดือนมิถุนายนนะคะทรุดตัวลงแต่ระดับ 50 ซึ่งเป็นระดับที่ต่ำที่สุดเป็นประวัติการณ์ซึ่งดัชนีนี้ทำโดยมหาวิทยาลัยมิชิแกน ก็สะท้อนให้เห็นว่าตอนนี้เนี่ยประชาชนชาวสหรัฐอเมริกานั้น เริ่มขาดความเชื่อมั่น แล้วมันก็จะนำไปสู่การลดการใช้จ่าย แล้วมันก็อาจจะกระทบกับกำลังการผลิตและเศรษฐกิจในอนาคตนั่นเองค่ะ
ไม่รู้ว่าอีกในอนาคตอีกไม่ใกล้ไม่ไกลนี้นะคะเราจะเห็นผู้นำของสหรัฐออกมายอมรับด้วยหรือเปล่านะคะว่ามีการประเมินอัตราเงินเฟ้อผิดหรือว่ามีการในเรื่องของดูทิศทางภาวะเศรษฐกิจที่ผิดกันไปค่ะเพราะดูว่าตอนนี้เศรษฐกิจสหรัฐดูเหมือนว่าจะย่ำแย่กว่าที่คิดด้วยนะคะพอมีข่าวแบบนี้ออกมาแน่นอนทั่วโลกตกใจค่ะการลงทุนก็มีการปรับตัวลดลงไปเช่นเดียวกันแต่ดูเหมือนว่าการปรับลด
ค่ะ ค่ะ
GDP แบบนี้นะคะก็น่าจะเป็นไปทั่วโลกด้วยอย่างล่าสุดเองวันนี้ทางด้านของฝรั่งเศสนะคะก็มีการออกมาเปิดเผยเช่นเดียวกันฝรั่งเศสปรับลดประมาณการเศรษฐกิจหรือว่า GDP ด้วยค่ะโดยสาเหตุที่ต้องมีการปรับลดประมาณการเศรษฐกิจนะคะแน่นอนสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ที่เกิดขึ้นกดดันในเรื่องของการชะลอตัวทางเศรษฐกิจค่ะรวมไปถึงในเรื่องของสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนที่ถือว่าน่าจะเป็นปัจจัยนะคะที่เข้ามาซ้ำเติมในเรื่องของการเติบโตของเศรษฐกิจทางฝรั่งเศสกันด้วยค่ะมีการปรับลดประมาณการกันนะคะในปี 2565 เหลือ 2.5% โดยทางด้านของกระทรวงการคลังฝรั่งเศสปรับลดคาดการณ์การขยายตัวของเศรษฐกิจภายในปีนี้ลงค่ะสู่ระดับ 2.5% ลดลงอย่างมากนะคะจากตัวเลขที่คาดการเดิมไว้ที่ระดับ 4% เนื่องจากผลกระทบของไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนที่แพร่ระบาดอย่างหนักตั้งแต่ช่วงต้นปีรวมทั้งการที่รัสเซียส่งกำลังนะคะโจมตียูเครนแต่ก็ยังคงตัวเลขคาดการณ์ยอดขาดดุลงบประมาณของรัฐบาลนะคะไว้ที่ 5% ของ GDP รอยเตอร์มีการรายงานด้วยนะคะว่ารัฐบาลฝรั่งเศสจะนำเสนอร่างกฎหมายต่างๆในวันพุธหน้าเพื่อทบทวนงบประมาณประจำปี 2566 อ้างอิงตัวเลขคาดการณ์ครั้งใหม่ค่ะและจะมีการพิจารณามาตรการต่างๆเพื่อกระตุ้นกำลังซื้อของภาคครัวเรือนในช่วงที่อัตราเงินเฟ้อมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างรุนแรงโดยกระทรวงการคลังฝรั่งเศสนะคะคาดการณ์ว่าอัตราเงินเฟ้อโดยเฉลี่ยในปีนี้จะอยู่ที่ 5% และคาดว่าภายในสิ้นปีนี้ค่ะหนี้สินของประเทศจะอยู่ที่ 112% ของ GDP ลดลงเล็กน้อยจากเดิมนะคะที่คาดการไว้ก่อนหน้านี้ที่ 113.5% ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการปรับประมาณการนะคะที่ถือว่าหลายๆประเทศเนี่ยปรับลดลงกันทั่วหน้านะคะเพราะว่าภาวะเศรษฐกิจนั้นไม่สามารถที่จะรองรับกับอัตราเงินเฟ้อที่เร่งตัวสูงขึ้นได้ซึ่งณปัจจุบันต้องยอมรับว่าวิกฤตเรื่องของพลังงานก็ยังคงอยู่นะคะเรื่องของอาหารก็ยังคงอยู่ห่วงโซ่อุปทานต่างๆก็ยังคงอยู่นะคะแล้วก็เป็นปัญหาซ้ำซ้อนกลับเข้ามาทำให้กำลังซื้อนั้นถดถอยไปด้วยนะคะไปดูกันต่อหนึ่งประเทศที่ดูเหมือนว่าจะสามารถทัดทานในเรื่องนี้ได้นะคะนั่นก็คือเศรษฐกิจของประเทศเวียดนามนั่นเองค่ะล่าสุดเปิดเผยตัวเลขออกมาแล้วสามารถที่จะเติบโตได้มากกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการเอาไว้ด้วยนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่น่าสนใจแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนที่เป็นท่านนักลงทุนก็สนใจการลงทุนในกองทุนเวียดนามด้วยก็เลยนำเอาประเมินเศรษฐกิจมาฝากกันนะคะล่าสุดค่ะทางด้านของสำนักงานสถิติเวียดนามเองมีการเปิดเผยตัวเลข
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
GDP ไตรมาสที่2นะคะของเวียดนามสามารถขยายตัวได้ 7.72% เมื่อเทียบเป็นรายปีเป็นอัตราการขยายตัวที่เร็วที่สุดในรอบเกือบ10ปีที่ผ่านมาค่ะดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการเอาไว้ได้รับแรงหนุนจากการฟื้นตัวด้านการส่งออกแล้วก็การผลิตนะคะซึ่งช่วยชดเชยผลกระทบที่เกิดขึ้นจากโควิด -19 และการปรับตัวขึ้นอย่างรุนแรงของราคาน้ำมัน GDP ในครึ่งปีแรกของปีนี้ขยายตัวได้ที่ระดับ 6.42% เมื่อเทียบเป็นรายปีค่ะ สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ที่ระดับ 5.5% และก็ใกล้เคียงกับกรอบเป้าหมายที่เวียดนามนะคะรัฐบาลเขากำหนดเอาไว้ที่ 6-6.5% ด้วยโดยในปีนี้ เพียงแค่ครึ่งปีแรกนะคะจะเห็นได้ว่าเศรษฐกิจของเวียดนามนั้นฟื้นตัวเกือบทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นส่งออกค้าปลีกภาคธนาคารธุรกิจประกันหรือแม้กระทั่งการผลิตรัฐบาลกำลังจับตาสถานการณ์เงินเฟ้ออย่างใกล้ชิดนะคะเพราะว่ามีการประเมินว่าราคาผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมในช่วงครึ่งปีหลังนั้นอาจจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ไปผลักดันต้นทุนสินค้าต่างๆด้วย
ต้องบอกว่าอาจจะเป็นโอกาสสำหรับในเรื่องของการลงทุนด้วยนะคะในสภาวะที่เศรษฐกิจทั่วโลกอาจจะมีการถดถอยแต่ว่าเวียดนามนั้นส่วนตลาดนะคะเติบโตเร็วที่สุดในรอบ
ค่ะ
10 ปีค่ะมาดูที่ประเทศไทยกันบ้างค่ะที่ต้องบอกว่าได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 เช่นเดียวกันมีการประเมินจาก World Bank นะคะแล้ววันนี้ World Bank ก็ลดประมาณการเศรษฐกิจไทยเช่นเดียวกันค่ะโดยวันนี้นะคะทางด้านของธนาคารโลกหรือว่า
ค่ะ
World Bank มีการเปิดเผยนะคะมุมมองภาวะเศรษฐกิจไทยรวมไปถึงในเรื่องของทิศทางการเติบโตในอนาคตไล่เรียงกันไปตั้งแต่ปี 2565 ถึงปี 2567 ค่ะและในขณะเดียวกันก็ยังมีมุมมองนะคะในเรื่องเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยกันด้วยค่ะ โดยทางด้านของคุณเกียรติพงษ์อริยปรัชญานะคะนักเศรษฐศาสตร์อาวุโสธนาคารโลกหรือว่า World Bank ประจำประเทศไทยนะคะคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจไทยในปีนี้นะคะจะขยายตัวได้ 2.9% ลดลงจากประมาณการเดิมค่ะช่วงเดือนธันวาคม 2564 ที่คาดว่าจะขยายตัวได้ 3.9% มองว่าแนวโน้มเศรษฐกิจไทยในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้นะคะจะฟื้นตัวได้ดีขึ้นจากแรงกระตุ้นของการบริโภคภาคเอกชนและการฟื้นตัวของภาคการท่องเที่ยวและคาดว่าเศรษฐกิจไทยจะขยายตัวได้เท่ากับช่วงก่อนการระบาดของไวรัสโควิด -19 ได้ในช่วงไตรมาสที่ 4 ของปีนี้ค่ะคาดว่าปีนี้จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้าไทยประมาณ 6 ล้านคน โดยเฉพาะในช่วงครึ่งหลังของปีที่คาดว่าจะเพิ่มขึ้นมากกว่า 2 เท่าของจำนวนนักท่องเที่ยวในครึ่งปีแรก และจะเพิ่มเป็น 15 ล้านคนในปี 2566 ก่อนที่จะขยับเพิ่มขึ้นเป็น 24 ล้านคนในปี 2567 ค่ะประเมินเศรษฐกิจไทยในปี 2566 นะคะ GDP ขยายตัวได้ 4.3% และปี 2567 ขยายตัวได้ที่ระดับ 3.9%
ประเมินกันไปรอบด้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตลาดหุ้นไทยกันบ้างค่ะ เราจะวางแผนการลงทุนอย่างไรกันต่อดีค่ะ
ช่วงที่ผ่านมานะคะครึ่งปีแรกต้องบอกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นผันผวนทีเดียวนะคะมีทั้งจุดต่ำสุดกันใหม่หรือว่าจุดสูงสุดกันใหม่ด้วยนะคะแต่ว่าช่วงครึ่งปีหลังค่ะกรกฎาคมถึงธันวาคมภาพความผันผวนนะคะการปรับตัวขึ้นลงของตลาดก็ยังคงมีอยู่ค่ะและแต่ในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนั้นนะคะนักลงทุนจะมีวิธีการลงทุนอย่างไรกันบ้างวันนี้มีสัมภาษณ์พิเศษมาฝากค่ะ
ค่ะ เชิญค่ะ
ตลาดหุ้นเราเนี่ยเตรียมที่จะเข้าสู่ช่วงไตรมาสที่3กันแล้วด้วยนะคะประเมินในอนาคตถ้าเทียบกันกับครึ่งปีแรกเหนื่อยน้อยกว่าเหนื่อยมากกว่าหรือว่าทรงตัวอยู่กับที่คะ
ก็คงจะ ตอนไตรมาสแรกเนี่ยขึ้นนะฮะไตรมาส2ลงนะฮะ ไตรมาส3เนี่ย ถึงกลางเดือนประมาณเดือนกรกฎาเนี่ยลง สิงหาน่าจะขึ้น นะฮะ แล้วก็ กันยาตุลาพฤศจิกาจะลงอีกนะฮะหลังจากนั้นก็เลิกลงละก็จะเริ่มขึ้นแบบจริงจังละ รอถึงปลายปีนะฮะ
สัญญาณที่มันมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นลดลงแบบนี้ค่ะมันเกิดจากปัจจัยอะไรหรอคะแล้วทำไมช่วงระยะเวลาจังหวะการลงมันจะลงมาลึกไหมคะพี่นิพนธ์คะ
ลึกเนี่ยยังตอนนี้ยังไม่เห็นแค่ 1,500 นะฮะ 1,500 บวกลบนะครับ ยังไม่ได้บอกอะไรว่าต่ำกว่านั้นนะ ไปถึงเซ็ตเนี่ยผมสลับกันขึ้นสลับกันลงนะครับ
ค่ะ
ถ้าจะต่ำจาก 1,500 เนี่ยก็คือน้ำมันลงแรง นะครับ ถ้าน้ำมันยังไม่มีทีท่าว่าจะลงแรงนะครับอย่างมากก็80
ค่ะ
เหรียญอย่างเงี้ยก็ถือว่าไม่แรงนะ คิดว่าน้ำมันน่าจะอยู่แถวๆ95 เหรียญ87 เหรียญอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าน้ำมันอยู่เหนือระดับ 94 เหรียญนะคิดว่าเซ็ตก็ลงไม่เยอะนะถ้าน้ำมันหลุด
อืม
94 เหรียญนะอันนี้เซ็ตมีโอกาสลงเยอะเราก็จะเห็นแล้วว่า ถ้าเซ็ตระดับ 1,500 เนี่ย ก็ดูน้ำมันที่ระดับ 94 เหรียญ นะ ถ้าเซ็ตต่ำกว่า 1,500 ไป 1,450 หรือ 1,400 เนี่ย ก็น่าจะเป็นราคาน้ำมัน นะครับ ลงต่ำกว่า 94 เหรียญนะ
ค่ะ
ประเมินได้ประมาณนี้ส่วนเรื่องก็เป็นเรื่องเดิมนะครับคือเรื่องเดิมเนี่ยยังดำเนินการไปเหมือนกับช่วงที่เกิดโควิดแล้วก็มีการฉีด QE เข้ามานะฮะช่วงก่อนนั้นดอกเบี้ยลดมาก่อนแล้วนะฮะ แล้วก็พยายาม ดอกเบี้ยลดมาแล้วก็ทำไมก็เศรษฐกิจไม่ฟื้นนะครับแล้วก็มาเจอโควิดก็เลยฉีดเงินเข้ามานะฉีดเงินเข้ามาก็ดันให้ตลาดหุ้นขึ้นทรัพย์สินต่างๆขึ้นนะครับตอนนี้ก็เป็นขึ้นไปแล้วก็เกิด ภาวะที่ทำให้เกิดเงินเฟ้อ ไปทั่วโลกเลยนะ แล้วก็มาโดนซ้ำเติมจากเรื่องของ
ประเด็น
supply side นะฮะจากรัสเซียยูเครนก็ทำให้น้ำมันกับ โภคภัณฑ์อะไรพวกนี้นะครับบางอย่างที่ยังไม่ได้ขึ้นนะ จริงๆปุ๋ยเนี่ยขึ้นมานานแล้วนะ
ค่ะ
ปุ๋ยขึ้นมาก่อนนั้นเป็นปีนะเหล็กเนี่ยก็ขึ้นมาตามภาวะของการ recovery ที่ขึ้นมาจากช่วงโควิดแล้วนะฮะ แต่สิ่งที่เป็นปัจจัย เป็นที่มันขึ้นตอนหลังเนี่ยมันไม่ถึงว่า มันจะมีพวก supply side กระจุกตัวอยู่ที่รัสเซียยูเครนอันนี้มันจะขึ้นตอนหลังเนี่ย อันนี้เป็นผลทำให้เงินเฟ้อเรื่องยังเป็นเรื่องเดิมนะครับก็จะมีการลดดอกเบี้ยนะครับ
ค่ะ
ลงไป มีการขึ้นดอกเบี้ยนะครับ
เบี้ยอือฮึค่ะ
แล้วก็จะมีการลด QE เรียกว่า QT ลงไปนะฮะ
ค่ะ
ในระหว่างที่เมื่อกี้ที่บอกว่าแล้ว ปลายปีอ่ะหุ้นควรจะขึ้น ก็ดอกเบี้ยก็ยังขึ้นอยู่นะ
ค่ะ
QT ก็ลดนะแต่หุ้นจะขึ้นละ
ค่ะ
นะครับ เราจะเห็นว่าในตลาดเนี่ยมันจะมีการรับรู้ นะครับ คือเวลาเราดูตลาดมันดูง่ายๆนะครับว่า เอาเงินกลับไตรมาสแรก 43,500 ล้านเนี่ย ดาวโจนส์ลงมาเกือบ 20% ใช่ไหมครับโอ้ทำไมมาลงเยอะนั่นมันเป็นปฏิกิริยาของหุ้นที่มันเกิดฟองสบู่มันก็จะลงมาค่อนข้างจะแรงนะฮะ
ค่ะ
เงินที่เขาฉีดเข้ามาก็5 ล้านล้านเนี่ยอุ้ยเอากลับไปนิดเดียวเองทำไมลงมาเยอะแสดงว่า เอากลับไปอีก นะครับครั้งละ 90,000 ล้านเลยเนี่ย หุ้นลงมาหล่อเลย เพราะสัดส่วนของการลงของหุ้นเนี่ยมันลงมาค่อนข้างเยอะมากแล้ว เอาไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตลาดช่วงนี้มันจะกลายเป็นลักษณะเหมือนถ้าพูดบ้านเราก็คือ Sideway นะฮะ
อืม
sideway แล้วก็เงินก็เราจะเห็นเงินบาทไหมครับเดี๋ยวก็แข็งเดี๋ยวก็อ่อนเดี๋ยวแข็งเดี๋ยวก็อ่อนนะสลับกับการเข้ามาซื้อมาขายของต่างชาติสลับไปสลับมา
ค่ะ
ก็เล่นฟิวเจอร์ซะเป็นหลักประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็รอว่าไอ้จังหวะที่สภาพคล่องในตลาดโลกเนี่ยมันปรับเข้ามาสู่ภาวะปกติแล้ว เดี๋ยวก็ปั่นกันใหม่อีก นะครับ
อืมค่ะ
เดี๋ยวก็เล่นกันใหม่อีกนะฮะเดี๋ยวก็มาอีกนะฮะประมาณนี้นะครับ ไอ้นี่คือเรื่องของหุ้นแต่การที่การไปจับในเรื่องต่างๆนะฮะ เรื่องของ จีนจะเปิดเมืองอันนั้นก็เขาเอามาเล่นกันเป็นกระแส
ค่ะ
นะ จริงข้อเท็จจริงแล้วก็คือ นักท่องเที่ยวจีนยังไม่ได้บุกบ้านเราเลยนะที่บุกอยู่ตอนนี้เป็นอาหรับ
ค่ะ
นะครับอาหรับก็จะกลับเดือนนี้นะแล้วก็ตัวที่มา ต่อเนื่องมาก็คืออินเดีย
ค่ะ
นะ แต่ฝรั่งเนี่ยก็ มาเป็นเจ้าประจำอยู่แล้วนะครับ แต่นักลงทุนส่วนไอ้นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่เป็นจีนเนี่ยยังไม่ได้มานะ
อืมค่ะ
มาน้อยมากเดินตลาดเนี่ยถือว่ายังต้องถือว่ายังไม่ได้มานะเพราะนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยเป็นสัดส่วนเกินประมาณ 50% นะ ที่40 ล้านคนที่เข้ามาช่วงนั้นนะครับ ก็เป็นข้อมูลน่ะที่เราต้องตามดูเพราะฉะนั้นถ้าดูแบบนี้ มันก็น่าจะ มีการ ไม่ได้ลงเยอะนะครับตอนนี้ไม่ลงเยอะ
ค่ะ
คราวที่แล้วที่พูดถึงนะว่า วัดยังไงมันก็ได้แค่ 1,500 มันไม่ได้ต่ำกว่านั้นมันยังไม่มีอะไรที่ต่ำกว่านั้น แต่ถ้ามันต่ำกว่า 1,500 เดี๋ยวก็จะวัดใหม่
<chuckles>
<laughs> เดี๋ยวค่อยวัดกันใหม่ว่าเท่าไหร่นะ
ค่ะ
ครับ
ช่วงนี้อาจจะต้องดูกันเป็นรอบๆกันไป
มันเล่นเป็นรอบอย่างรอบนี้ก็มองแค่ 1,600 ใช่ไหม ก็ต้องทยอยขายแล้วอะใช่ไหม
ค่ะ
ต้องทยอยขายแล้วแล้วก็อาจจะ ยังไม่ ลงถึงสัก วันที่10ประมาณนี้เพราะราคาน้ำมันมันจะขึ้นอยู่ช่วงนี้นะฮะ
ค่ะ
น้ำมันจะขึ้นไปเนี่ยจนถึงสักวันที่10อ่ะแต่พอน้ำมันลงปั๊บอ่ะตลาดก็จะลงอีกนะครับ เหมือนก็ตลาดเปิดแล้วมันต้องมาทำธุรกรรมกันก็จะเป็นหุ้นตัวเล็กๆที่เข้ามาเล่นตาม ตอนนี้เริ่มเป็น story ไงใช่ไหมฮะ JMT นะฮะ ทำ joint venture กับ KBank
KBank ค่ะ
ก็ขึ้นมาก็วันสองวันก็เฟบไปเลิก <laughs> อย่างเงี้ยเหี่ยวเพราะมันไม่มีเงินนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
กลุ่มที่มาเล่นวันนี้ก็เป็นกลุ่มพวกJMT อะไรนะฮะ iLink ฮะเป็นกลุ่มหุ้นตัวเล็กละนะ
อืม ค่ะ
iLink นะครับก็มากันเป็นเซตแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเล่นกี่วัน นะครับ มี 4-5 ตัวที่เล่นขึ้นมาวันนี้ AIT iTel นะฮะ iLink MFEC ICN พวกนี้เป็นหุ้นตัวเล็กละนะฮะ
ค่ะ
ก็จะมาเล่นตามกระแสข่าวนะหุ้นตัวนี้จะเป็นแบบนี้นะครับ คือหุ้นที่ไม่เกี่ยวกับฝรั่งที่ไม่เกี่ยวกับการเลือกฟิวเจอร์มันก็จะเป็นหุ้นตัวเล็กนะครับ
ค่ะ ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร จากเบรกแรกที่เรามีการคุยกันนะคะว่าทาง
ค่ะ
World Bank มีมุมมองด้วยนะคะว่าทิศทางภาวะเศรษฐกิจไทยนั้นน่าจะเริ่มฟื้นตัวดีขึ้นเห็นได้ชัดในช่วงไตรมาส 4 กันด้วยนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นเองค่ะในช่วงนี้หลายๆคนอาจจะเริ่มวางแผนแล้วนะคะในเรื่องที่จะดำเนินธุรกิจหรือว่าต่อเนื่องในเรื่องของการทำธุรกิจที่เคยได้หยุดชะงักกันไปก่อนหน้านี้นะคะดังนั้นในช่วงนี้อาจจะต้องมามองหาโปรโมชั่นดีๆในช่วงที่ภาวะอัตราดอกเบี้ยขาขึ้นแบบนี้ด้วยค่ะโดยทางด้านของบริษัทการเงินธนาคารนะคะมีการจัดงานมหกรรมการเงิน MoneyExpo ค่ะจะไปเจอกันวันที่ 8-10 กรกฎาคมนี้นะคะที่หาดใหญ่และแน่นอนค่ะว่ามีสถาบันการเงินการลงทุนนะคะเข้าร่วมออกบูธกันอย่างคับคั่งค่ะแล้วก็มีโปรโมชั่นดีๆมาฝากพี่น้องชาวหาดใหญ่แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงกันด้วยวันนี้นะคะมาดูกันว่าทางด้านของสินเชื่อเพื่อเริ่มต้นธุรกิจหรือว่าฟื้นฟูธุรกิจจะมีจากสถาบันการเงินอะไรกันบ้างและที่สำคัญดอกเบี้ยนะคะต่ำเป็นพิเศษด้วยค่ะมาเริ่มกันที่สินเชื่อเพื่อฟื้นฟูธุรกิจจากธนาคารกรุงไทยนะคะดอกเบี้ยพิเศษ 2% ต่อปี 2 ปีแรกผ่อนนาน 10 ปีค่ะสินเชื่อ Restart SME D Bank นะคะสำหรับธุรกิจท่องเที่ยวและเกี่ยวเนื่องที่ต้องการฟื้นฟูธุรกิจวงเงินกู้สูงสุด 5 ล้านบาทผ่อนนาน 10 ปีค่ะด้วยดอกเบี้ยเริ่มต้น 5.5% ต่อปีสินเชื่อเพื่อผู้ส่งออกป้ายแดง Exim Bank นะคะอัตราดอกเบี้ย 4.75% ต่อปีในปีแรกจากปกติที่อยู่ระดับ 5% ค่ะเฉพาะ 20 รายแรกเท่านั้นนะคะที่ลงทะเบียนในงานมหกรรมการเงิน Money Expo หาดใหญ่ได้รับวงเงินกู้สูงสุด 800,000 บาทค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนรวมไปถึงในเรื่องของความรู้ด้านการเงินกันด้วยค่ะวันเสาร์ที่ 9 กรกฎาคมนะคะพบกับสัมมนาในหัวข้อเคาะซื้อหุ้นสุดแกร่งไตรมาส 3 มีคุณมงคลพ่วงเพตราผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนหลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์ KTBST จำกัดและคุณกรภัทรวรเชษฐ์ค่ะผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์โนมุระพัฒนสินจำกัดมหาชนเป็นวิทยากรที่จะมาพูดคุยกันด้วยนะคะส่วนวันอาทิตย์ที่ 10 กรกฎาคมพบกับสัมมนาในหัวข้อรู้ทันภัยการเงินค่ะจากทางด้านของธนาคารแห่งประเทศไทยที่จะมาพูดคุยกันนะคะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยรู้ภัยแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของโลกการเงินที่เกิดขึ้นในสมัยนี้ให้มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
มีโปรโมชั่นดีๆรอคุณผู้ชมอยู่นะคะพร้อมกับอัปเดตข้อมูลความรู้ด้านการลงทุนและก็ภัยการเงินที่นำมาฝากกันด้วยนะคะงานมหกรรมการเงิน Money Expo หาดใหญ่ห้ามพลาดเลยละค่ะไปติดตามกันต่อนะคะช่วงจังหวะเวลานี้เชื่อว่าหลายๆคนนะคะอยากจะมองหาโอกาสการลงทุนแล้วก็มองไปยังหุ้นโลกนะคะที่มีความผันผวนแล้วก็มีแรงเทขายลงมาค่อนข้างหนักนะคะในมุมมองของบลจ.ไทยพาณิชย์เองระบุบอกว่าณจังหวะนี้เริ่มสะสมได้แล้วค่ะหลังจากที่มีการปรับตัวลดลงมาค่อนข้างแรงในช่วงที่ผ่านมานะคะก็เลยแนะนำเป็นกองทุนหุ้นโลกที่น่าสนใจนะคะกำลังเปิดเสนอขายในช่วงเวลานี้นั่นก็คือกองทุนเปิดไทยพาณิชย์
ค่ะ
Global Quality Equity นะคะโดยคุณนันมนัสเปี่ยมทิพย์มนัสประธานเจ้าหน้าที่บริหารการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนไทยพาณิชย์ประเมินว่าช่วงนี้เนี่ยภาวะการลงทุนในตลาดหุ้นโลกอยู่ในช่วงภาวะความผันผวนค่ะและมีความเสี่ยงที่อาจจะเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยในระยะเวลา 12 เดือนข้างหน้าส่งผลทำให้ดัชนีตลาดหุ้นโลก MSCI AC World Index นะคะปรับลดลงแรงกว่า 13.5% ณ สิ้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาถือว่าระดับดัชนีประมาณนี้สะท้อนปัจจัยเสี่ยงไปแล้วระดับหนึ่งค่ะจึงเปิดเสนอขายกองทุนเปิดไทยพาณิชย์ Global Quality Equity ที่มุ่งลงทุนในหุ้นกลุ่ม Global Equity ที่มีโอกาสสร้างผลตอบแทนที่ดีกว่าตลาดหุ้นโลกด้วยโครงสร้างธุรกิจที่แข็งแกร่งสินค้าและบริการตอบโจทย์ผู้บริโภคนะคะและสามารถทนทานต่อสภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวและเงินเฟ้อสูงได้เป็นอย่างดีค่ะเสนอขายนะคะ 28 มิถุนายนนี้ไปจนถึง 4 กรกฎาคมเริ่มต้นลงทุนเพียงแค่ 1,000 บาทก็ได้แล้วนะคะโดยวิธีการคัดเลือกหุ้น ของกองทุนนี้จะใช้ระบบวิเคราะห์เชิงปริมาณและ Factor Investing ดูจาก 3 ปัจจัยค่ะ 1 คือ ROE นะคะผลตอบแทนส่วนของผู้ถือหุ้นสูงหนี้บริษัทอยู่ในระดับต่ำก็ดู DE ratio นะคะและมีความผันผวนของกำไรในระดับที่ไม่สูงมากกองทุนนี้มีการป้องกันความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนไม่น้อยกว่า 90% ของมูลค่าเงินทุนในต่างประเทศค่ะโดยจะไปลงทุนในกองทุน iShare Edge MSCI World Quality Factor UCITS ETF กองทุนหลักเพียงกองทุนเดียวนะคะที่บริหารโดย BlackRock Asset Management Ireland Limited ค่ะ
อาจจะต้องให้กองทุนเป็นทางเลือกนะคะสำหรับในเรื่องของการลงทุนในขณะนี้เพราะว่าถ้าสภาวะโลกยังคงผันผวนแบบนี้ไปลงทุนเองอาจจะประสบผลสำเร็จได้น้อยกว่ามีผู้จัดการกองทุนเข้ามาดูแลอยู่ด้วยค่ะ
ค่ะ ใช้เงินไม่มากนะคะแต่สามารถลงทุนได้แบบกว้างขวางก็คือมีการกระจายการลงทุนเป็นอย่างดีผ่านมุมมองของผู้จัดการกองทุนแล้วนะคะก็ลองเลือกแล้วก็ประเมินความเสี่ยงที่ตนเองรับได้กันละค่ะนี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากกันในค่ำคืนวันนี้นะคะพรุ่งนี้ 4 ทุ่มกลับมาพบกันอีกครั้งสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ